สรรพคุณของมะระและการรับประทานอย่างไรให้ปลอดภัย มะระเป็นผักรสขมที่เชื่อกันว่ามีฤทธิ์เป็นยารักษาโรค นิยมนำมาประกอบอาหารเพื่อบำรุงร่างกาย โดยเชื่อว่าอาจมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยโรคเบาหวาน ช่วยสมานแผลเป็นต้น ในประเทศไทยมีมะระอยู่สองสายพันธุ์ ที่คุ้นเคยกันดีคือมะระจีนมีผลขนาดใหญ่ สีเขียวผิวขรุขระ นิยมนำมาทำต้มจืด อีกสายพันธุ์หนึ่งคือมะระขี้นก มีขนาดเล็กกว่ามะระจีน รสชาติขมกว่า แต่ก็ให้คุณประโยชน์ต่อร่างกายไม่ต่างกัน การรับประทานมะระทั้งแบบดิบหรือปรุงสุกแล้ว ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ หากรับประทานติดต่อกันในระยะสั้นๆ แต่ยังไม่มีข้อมูลด้านความปลอดภัย หากรับประทานมะระติดต่อกันนานเกินกว่า สาม เดือน รวมถึงการรับประทานส่วนอื่นๆของมะระ หรือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของมะระทาบริเวณผิวหนัง และในปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เพียงพอจะระบุปริมาณในการรับประทานมะระที่เหมาะสม นอกจากนั้นผู้บริโภคควรคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆของตนด้วย เช่น อายุหรือปัญหาสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อความปลอดภัยก่อนรับประทานมะระ หรือใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆจากมะระ สำหรับบุคคลในกลุ่มต่อไปนี้ ควรระมัดระวังในการรับประทานมะระเป็นพิเศษนะคะ หนึ่ง ห้ามรับประทานเยื่อหุ้มเมล็ดของมะระที่มีสีแดง เพราะอาจเป็นพิษต่อร่างกาย สอง หญิงตั้งครรภ์และอยู่ในช่วงให้นมบุตร ไม่ควรรับประทานมะระ เนื่องจากมีการศึกษาในสัตว์ทดลองพบว่าสารเคมีในผลหรือเมล็ดมะระอาจทำให้มีเลือดออกระหว่างตั้งครรภ์และอาจเป็นสาเหตุให้แท้งได้ รวมถึงยังมีข้อมูลความปลอดภัยไม่เพียงพอหากรับประทานมะระในช่วงให้นมบุตร สาม ผู้ป่วยเบาหวาน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องใช้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือด ควรระมัดระวังในการรับประทานมะระ เนื่องจากมะระอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำลงมากเกินไป ดังนั้นผู้ป่วยควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานมะระ เพราะอาจต้องปรับปริมาณยาและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอย่างใกล้ชิด สี่ ผู้ป่วยต้องเข้ารับการผ่าตัด ควรหยุดรับประทานมะระอย่างน้อยสองสัปดาห์ก่อนการผ่าตัด เพราะมะระอาจรบกวนการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ทั้งในระหว่างและหลังการผ่าตัดได้นั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ